อันนี้ก้อนที่สามก้อนที่สามแล้วชิฟฟ่อน
ก็เดี๋ยวเลยมันก็บ่เสมอกันอีกแล้วก็บ่
กินเยอะจังเลยอ้วน
ถ้าพูดท่าเดียวมันก็สิต่างกัน
อ่ะคราวนี้ก็สุดท้ายแล้ว
ฮะ ถ้าโอ้พูด
จะหมดแล้วเนี่ย
เอาไม่ต้องเอามาให้น้องพอแล้วมันหลายกินหลายก้อนแล้วลูก
อันนี้ก็
กินเยอะ
พาดอันพาดใกล้เกาะว่าถ้าเขาไปแล้วเขาต้องว่ามาซุ่มพาดไปอีกมันบ่ได้มันสิบ่นั่นบ่ อืมมันก็ต้องพร้อมมันต้องเต็มนาล่ะ ปูกับปูเต็มมันละไป
อืมอืม
ก็
อืม
ไปเสียนั่นเนาะ ว่าถ้า
<laughs>
คือปรับคือบ่แม่นอันนั้นเด้เต็มหน้าคือหน้านี่เด้อันหน้านี่นะบ่แม่นอันทั้งสองฝั่งด้านซ้ายด้านขวาเด้
ทองชอบกินชิฟฟ่อนชอบกินของหวาน
สมมุติว่าทั้งไปน่ะ เออ
กินไม่หยุดเลย